ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Samkok Fantasy นะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวละครที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว แบบเอามา หนึ่ง หนึ่ง วี เอส กันเนี่ยไม่มีตัวไหนที่น่าจะชนะตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่จูล่งระดับ เอสพี
我戻れ。
จูล่งสายฟ้านะ แต่กลับเป็นตัวจูล่งธรรมดาที่เป็นจูล่ง limited นะครับ
今こそ天下を定めてみせよ。
คือจะเป็นตัวนี้ อ่าไอจูล่งตัวนี้แหละนะครับ
肝心の志とはすなわ
นี่ เอาทำไมมันไม่เปลี่ยนวะ จูล่งจึ๊บ
肝心の志とは
รูปลักษณ์ปัจจุบันเปลี่ยนแล้ว
すなわち死あるのみ。
ยังไม่กดบันทึกอะไรวะ เออ ช่างมันครับ อ่ะ หลักๆ คือจะเป็นไอตัวจูล่งธรรมดา เพราะว่าตู้กาชาเนี่ย
天下創生、
ล่าสุดมันจะมีตัวของ Rate Up เอสพีใช่ไหมจูล่งสายฟ้า
常に我が心に。
อ่า เป็นตัวละคร เอส พี ตัวแรก แล้วก็จะมีตัวของ
肝心の志とは
Rate Up ตรงนี้ที่จะเป็นจูล่งระดับ Limited แล้วก็จะมีในส่วนตัวของตัวเกียงอุย
すなわち死あるのみ。
อ่า Limited เหมือนกัน โอกาสออกตัวจูล่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องเติมเอาเท่านั้น ไม่สามารถได้ฟรีเลย เพราะฉะนั้นอ่ะมัน
この白馬と槍は
มันมันมันมีคนที่สามารถได้ฟรีอยู่นะครับก็คือ
大切な人を守るためのもの。
อ่า ถ้าเราเปิดกาชาตัวนี้
あなたは
เปิดกาชานักเดินทาง อ่ะ ตรงนี้ เราเปิดกาชานักเดินทางเนี่ย ครบ สามสิบ ครั้ง เราจะได้เศษระดับ Limited สามสิบ เศษ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดกาชานี้ หกสิบ ครั้ง เราถึงจะสามารถไปเลือกรับได้ อ่า อย่างน้อยคือสามารถหาได้ฟรีจากตรงนี้อยู่นั่นแหละเนาะ เพราะว่าใบกาชาตัวเนี้ยมันแจกมาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากทำดาวเยอะๆเนี่ย
肝心の志とは
คือต้องเติมเอาแล้วก็ความโหดของเขาเนี่ยครับ
すなわち死あるのみ。
มันเป็นอมตะ คือถ้าอีกฝ่ายโจมตีเราเนี่ย damage แรงเท่าไหร่ก็ตามครับ เลือดเราจะลดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะหายไปจากสนามแล้วกระโดดลงมาโจมตีศัตรูทั้งสนามพร้อมกับดูดเลือดด้วย แล้วมันสามารถใช้ skill นี้ได้สูงสุด
この白馬と槍は
เจ็ด ครั้ง
大切な人を守るため。
เจ็ด ครั้งอะที่ผมเคยนับมา หลักๆเลยทีมสะท้อนเนี่ยแพ้ไอ้นี่ อ่า แต่ว่าทีมสะท้อนเนี่ยชนะไอ้นี่
天下創生、
เอาง่ายๆ คือมันมีทีมแก้กันแต่ว่าไอ้ความโหดของตัวเนี้ยคือมันมีตีธรรมดาดูดเลือดด้วยอะเพราะฉะนั้นคือยืนอย่างไงเนี่ย
常に我が肝心の志とはすなわち死あるのみ。
ก็เรียกได้ว่า โอ้ โกงอะ เอาง่ายๆ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตัวการประลองกับคนก่อนแล้วกันเนาะ ประลองกับคนเนี่ย อาจจะไม่ได้ยากมากอะ ที่สองแล้วกันครับ อันนี้เป็นพลังหนึ่งล้าน ตัวที่ทำ damage ได้เยอะสุดเนี่ยก็ไม่พ้นตัวของจูล่งสายฟ้านั่นแหละ
の命に代えて
เนี่ยทีเดียวเกือบตุยอะครับ ตายห่าแบบ
を守る命に代えて
เละอะ เนี่ยแต่ว่าสังเกตเห็นไหมเลือดเราอะลดไม่เกินยี่สิบนะ อ่า พอเลือดเราลดเกินยี่สิบมันจะกระโดดมาฟาดอีกทีนึง
竜よ、あ、陰陽を操る
แต่สังเกตเลือดจูล่งนี่คือลดง่ายมากของสายฟ้านะ จูล่งสายฟ้าเนี่ย
万物を癒す。内定万金、
เนี่ย เลือดต่างกันเยอะเลยครับ
誰も止められん。
อ่าดาวเนี่ยเท่ากันนะ แต่ว่าตัวนี้อัพเยอะกว่า
常に我が心にあり。
แล้วก็ตัวของสถิติ damage เนี่ย สังเกตจูล่งสายฟ้าสองล้านสี่แสนนะ ตัวอื่นนี่คือแทบจะไม่ได้ทำ damage เลย เออ แล้วก็ไอเนี้ยตัวเนี้ยทำ damage ไปสามแสน แต่ถามว่า เอ้ยทำไมมัน
すでに行ってしまう。
ถึงบอกว่ามันเก่งกว่า เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ครับ มันจะเป็นกิจกรรมลง dungeon ตีบอส
天下す
ของอ่าจูล่งสายฟ้า
計画を立て行動することが国を安定させる近道だ。
ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดเต็ม max ให้ดูเลย เปิดเต็ม max แบบเอาทั้งหมดอะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีตัวของจูล่งใช่ไหมอ่ะ แล้วก็จูล่งสายฟ้า เตียวฮุย กวนอู เล่าปี่ แล้วก็จูกัดเหลียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู อันนี้คือตีบอสอะนะไอ้เหี้ยเนี่ยสังเกตว่ามันแพ้ทีมสะท้อนเว้ยเนี่ยจูล่งตีเข้าไปธรรมดาหนึ่งสี่ห้า หก นะ ทำ damage ไปเท่าไหร่ประมาณสามสี่ล้านอะ จูล่งสายฟ้าอันเนี้ยไอ้จูล่งธรรมดาเป็นไง เออ โคตรโหด อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแบบ
肝心の志
ความเร็วแบบว่าช้าลงหน่อยแล้วกัน
計画を立て。
เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบโอ้โหตาลายว่ะแต่ให้ดูแบบดูมันเวอร์ๆก่อนเห็นไหม skill แม่งโคตรอลังอ่ะบอกเลย จูล่งธรรมดานะครับ
天下
計画を立て。
อ่ะ เริ่มมาปุ๊บใช่ไหมเกจความอ่าเกจมังกรของจูล่งสายฟ้าเต็ม skill ตีธรรมดาทั้งทีมเปี้ยงแต่ว่าอีกฝ่ายมันมีสะท้อนครับอ่าเพราะว่าผมตั้งค่าให้ตัวด่านมีสะท้อนด้วยแต่ว่าอันนี้จูล่งสายฟ้าตีติดสะท้อนใช่ไหมมันก็ใช้
に
passive หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งเห็นไหมเด้งเลือดหกครั้งเจ็ดครั้ง ไอ้เหี้ยคือ damage เท่าไหร่เมื่อกี้โอ้ what <laughs> ผมแบบฮะ ฮะเลยอ่ะ เออ มันมันโหดขนาดนี้เลยครับแล้วก็ skip ไปเดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้
肝心の志と
อ่าสังเกต damage จูล่งธรรมดาเนี่ย
すなわち死あるのみ。
ยี่สิบแปดล้านนะครับอ่า damage จูล่งสายฟ้านี่คือประมาณสิบสองล้านซึ่งถ้าเทียบ damage กันเนี่ยไอ้นี่ทำได้แรงกว่าแต่มันตายก่อนอ่าแล้วก็ตัวของเตียวฮุยนะครับสามล้านพวกนี้ อ่าแล้วคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว
この
計画を立て行動することが国を安定させる近道。
อ่าจูล่งสายฟ้าเนี่ย ถ้าเรามาดู tier list นะครับตัวของเขาเนี่ย คะแนนมันจะอยู่ที่ประมาณหกเต็มสิบอะ จูล่ง เอส พี อะหกเต็มสิบเห็นไหมเพราะว่า ด่านบอสมันตีไม่ได้ตรงนี้แหละบางทีมันเจอแบบ ไออีฝ่ายมีสะท้อนอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นด่านให้แบบดีก็คือเราต้องเอาพวกสะท้อนออกด้วยบางทีอะ
父上と兄上が築いたもの、俺がより大きくしてみせる。
สะท้อน damage ขุนพล อ่ะสะท้อน
そんな俺が今では皆に五王と呼ばれている。
เมื่อขุนพลอีกฝ่ายโจมตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage เพิ่มเติมอ่ะโอเคเนี่ยถ้าสมมุติเราจะทำให้จูล่งสายฟ้ายืนได้นานขึ้นก็เอาสะท้อนออก อ่าฟ้าฝนคะนองครับ เปรี้ยง
この命に
เห็นไหมพออีกฝ่ายไม่มีสะท้อนอ่ะเราอยู่ได้เพราะฉะนั้นตัวละครที่จะแก้ไอตัวจูล่งสายฟ้าถ้าจะเอามา พี วี พี กันนะเตียวหุยเตียวหุยน่าจะมีสะท้อนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นไง แต่ว่าสังเกตว่าพออีกฝ่ายอ่ะไม่มีสะท้อน damage อ่ะจูล่งธรรมดาเนี่ยไม่ทำงานนะเออแต่ว่ามันเป็นอมตะอยู่ก็จริงถึงโดนตีแบบว่าอ่าสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกระโดด skill ใส่อยู่ดีแต่พออีกฝ่ายไม่มีสะท้อนอ่ะ มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เห็นไหมดูดเลือดเต็ม อ่าแต่อย่างที่บอกคือถ้าจะมา พี วี พี กัน หนึ่งหนึ่ง ก็คือ ยังตึงอยู่ดีครับ ยังตึงเพราะว่าถ้าเราลองไปดูแบบดามง damage กับการตีกับคนเนี่ย คือเลือดของไอตัวจูล่งธรรมดานี่คือแทบไม่ลดเลยครับ
計画を立て行動することが。
อ่ะอันนี้คือให้ดูความโกงของมันนะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นใครอยากทำตัวแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วก็มามาจัดได้นะครับ อ่ะโอเค พลังหนึ่งล้านนะ อ่ะเริ่มต้นมา ไอ้นี่ก็ล่อไปเกือบหายหมดแล้วแหละ
この命に代えても
ป๊าบ อ่ะโดนสะท้อนเห็นไหม
諸官を守り抜かん。
โดนสะท้อนเห็นไหมอ่ามันน่าจะเป็นตัวแรง อาร์ นี่แหละสักตัวหนึ่งที่มี skill สะท้อน
この命に代え諸官を守り抜かん。
อ่ะเนี่ยอันนี้ก็โดนสะท้อนเหมือนกัน แต่ว่าจูโล่งเนี่ยเลือดไม่ลดนะ สังเกตนิดเดียวเอง เนี่ย ถ้าเลือดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ skill ตีดูดเลือดต่อเลย อ่าอันนี้เป็นจูโล่งสายฟ้าตีเมื่อกี้
竜よ、あまねく世界を飛翔せよ。
อืมถ้าตีคนเนี่ยผมมองว่ายังไงจูโล่งสายฟ้าก็ยังเต็งหนึ่งแหละ แต่ว่าดูเลือดดิ มันโดนผลของสะท้อนอ่ะ เออ แล้วมันไม่มีดูดเลือดเว้ย
内定万
เออ เนี่ยเห็นไหมสไตล์เลยอีกตัวหนึ่งแม่งยืนเก๋าๆเลย
誰が止められよう。
เออเนี่ยแหละ
天地
คือถ้า พี วี พี อ่ะผมมองว่าจูโล่งธรรมดา เก่งกว่านะ อืม เลือดแทบไม่ลดเลยครับ โดนตีปุ๊บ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 
天下創生。
แต่ว่าถ้าสมมติจูโล่งสายฟ้าเอามาใช้ควบคู่กับตัวของ เอ่อ ตัว อ่า เล่าปีเนี่ย ก็ตึงเหมือนกัน เพราะเล่าปีมันจะมีใช้
私の故郷にある
skill แล้ว พันธมิตรของเราได้ดูดเลือด
満開の桃園を見たくはないですか。
ประมาณนี้ แล้วก็พออัพเต็มก็คือเหมือนมีฟื้นฟูนู่นนี่นั่นด้วย อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความเก่งของเขา ความเก่งของเขาหลักๆเลยมันมาจาก passive ตัว
肝心の志とすなわち死あるのみ。
ตัว เอ่อ มันมาจาก passive ตัวไหนวะ เดี๋ยวลดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เนี่ย มาจาก passive ตอน ห้า ดาว
この白馬
นะครับก็คือตัวของเขาเนี่ย
大切な人を守るため。
เอ่อ damage เดี่ยวที่ตัวของเขาเองเนี่ยได้รับไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เออ อัน อันนี้คือตัวมันเองนะ ไอเตียวหยุนเนี่ย ก็คือตัวของเขาเองเนี่ย ได้รับ damage ไม่เกินจะจะได้รับไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
死を恐れぬ者こそ
นะครับของตนเอง ผลนี้จะไร้ผลขณะรบในทีมปราบปราม
勝利をつかむ。
เมื่อเริ่มต่อสู้ ตัวของเขาเองเนี่ย เพิ่มอัตราดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้ไม่สามารถลบล้างได้ เมื่อ damage สะสม
だから
ที่ตัวของเขาเองได้รับเกิน
私があなたの槍となる。
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช
闇を射抜いて道を照らそう。
พี เนี่ย เตียวหยุนเนี่ยจะหายไปจากสนามและจะเข้าสู่สนามใหม่ทันทีสร้าง damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดหลังกระตุ้น damage สะสมจะถูกล้างกระตุ้นได้สูงสุด
今生に
เจ็ด ครั้งในหนึ่งการต่อสู้
一片の悔いはない。
เพราะฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายเป็นทีมสะท้อน บอกเลยว่าเจอตัวของจูโร่งธรรมดา ซัดเละกูบอกเลย เพราะว่ามันใช้ได้สูงสุดเจ็ดครั้ง อย่างที่บอกกระโดดตู้มอ่ะโดน damage สะท้อนกูโดดตู้มอีกตู้มอีกตู้มอีก เพราะว่าพอโดดตู้มอ่ะมันดูดเลือด
肝心の志とは
พอเลือดเต็มอ่ะมันโดน damage สะท้อนแม่งก็ลดเลือดอีกมันก็จะอยู่อย่างนั้นปัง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 เพราะฉะนั้นทีมสะท้อนแพ้ไอ้นี่
すなわち死あるのみ。
เออแล้วก็ถึงไม่มี skill กระโดดแบบใส่รัวๆเนี่ย ตัวของเขาเองก็ยังมี passive ดูดเลือดถาวรไม่สามารถลบล้างได้ด้วย อยู่ดีเว้ยแล้วก็เป็นอมตะ
この白馬と槍は
เพราะว่าถ้าโดน damage แบบเต็มข้อแรงสุดเลยอะเปี้ยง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 ก็ลดเลือดแค่
大切な人を守るため。
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะเพราะฉะนั้น บอกเลยว่าตึง แล้วก็ skill นี้หลังจากโจมตีทั่วไปแต่ละครั้งจะล้างสถานะ debuff ก็คือ
死を恐れぬ者こそ
เราตีธรรมดาปุ๊บก็ล้าง debuff เราเป็นตัวแบบ
勝利をつかむ。
เอาไว้ยืนอะสังเกตไหมมันเป็นตัวยืนเลยนะเออยิ่งยืนนานยิ่งเก่งนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่กระตุ้นเสียงเป็นเสี่ยงตายเอ่อสามารถเพิ่ม damage สุดท้ายที่เกิดขึ้นของเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในการต่อสู้สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มเป็น
だから
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายคือไอตัว
私があなたの槍となり、
ห้า ดาวนี่แหละ
闇を射抜いて道を照らそう。
กระโดดตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะโดดครั้งแรกแม่งเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่ะคูณเข้าไป เจ็ด ครั้งอ่ะยิ่งโดดยิ่งโดดยิ่งโดดยิ่งแรง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเจอทีมสะท้อนไอ้นี่คือ
根性
เอาเรื่องอ่ะ ไปเจอลิโป้งลิโป้นี่คือมึงมึงมึงปั่นมาใช่ไหมกูตั้มคืนเลยอะไรประมาณเนี้ยเออนะ
一片の悔いはない。
หลักๆเลยมันเป็นตัวแก้ทีมสะท้อนแบบจริง ๆ จังๆเลย แล้วก็ถ้าเจอกับจูล่ง เอส พี ผมว่าจูล่ง เอส พี ก็ก็สู้ไม่ได้เออเพราะว่าจูล่ง เอส พี มันแรงไงแต่แบบสุดท้ายก็เลือดได้สูงสุดลดกูได้
肝心の志とは
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราเหลือเลือดอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์พอเราโดนอีกแป้งกูก็หายตัวตีเปี้ยงดูดเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออแล้วก็ตีธรรมดาก็เอาตรงน่าจะแรงกว่านะ
すなわち死あるのみ。
อืม แล้วก็ดูค่อนข้างถึกกว่าด้วย แล้วก็เดี๋ยวรอปลดล็อก skill มายา แล้วก็ความโหดของเขาเนี่ย
この白馬と槍は
คือเอามาลงทีมควบคู่กับจูกัดเหลียงก็คือได้อัตรา
大切な人を守るためのもの。
critical rate เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเริ่มการต่อสู้หากจูกัดเหลียงอยู่ในสนาม ตนเองได้รับผลถุงผ้าไหม สาม ชั้น เมื่อเริ่มรอบที่ สอง สาม สี่ ทุกครั้งที่ปล่อย
死を恐れぬ者こそ
อ่า ทุกครั้งที่ปล่อยจะฟื้นฟูโทสะ
勝利をつかむ。
สามร้อย แต้ม อ่ะ เอาง่ายๆ คือเริ่มต้นมาสังเกตไหมมันจะมีถุงรอบๆตัวเขาเองอ่ะ อ่ะ มันเป็นผลของการ support ของไอ้ตัวนี้ ซึ่ง turn สองเนี่ย มันจะฟื้นฟูโทสะให้เรา สามร้อย แต้ม turn สี่ก็ สามร้อย แต้ม
だから
ไอ้ turn สาม สามร้อย แต้ม turn สี่สามร้อยแต้มนะครับแล้วก็มันก็จะมีแบบวนครบรอบ
私があなたの槍となり、闇を射抜いて道を照らそう。
มันก็จะเสกมาใหม่นะ ถ้าเรายืนได้นานๆ เออ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเอามาคู่กันนี่คือโอ้โหบรรลัยการช่างของจริงนะครับ อ่ะ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มาแค่รีวิวเฉยๆว่าตัวละครที่เก่งเนี่ย ไม่ได้มีแค่จูด้งสายฟ้าเว้ย แม่งตัวละครระดับธรรมดาเนี่ย หรือว่าระดับรีอ่า limited เนี่ยก็เก่งเหมือนกัน แล้วตัวนี้นะครับ
肝
มันสามารถอัพขั้นต่อได้ด้วย
肝心の志とは
แต่ว่าต้องรอปลดล็อกเลเวลเจ็ดสิบ
すなわち死あるのみ。
ถ้าเป็นตัวละครจูล่งธรรมดาเนี่ย ไอจูล่ง เอส พี เนี่ย มันอัพตัวของอ่าเลเวลตรงนี้ได้ เพิ่ม status ใช่ไหม เพิ่มขั้น skill ได้ เห็นปะแล้วก็แบบเพิ่มตรงเนี้ยให้มัน status เยอะขึ้นได้ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆฟังข้อสังเกตหน่อย
天創生。この白馬と槍は
เลเวลเจ็ดสิบปลดล็อกแสดงว่าในอนาคต
大切な人を守るためのもの。
ไอตัวพวกธรรมดาหรือว่า limited เนี่ย มันจะสามารถอัพดาวแดงได้เหมือนเซิร์ฟเวอร์จีน ซึ่งอัพดาวแดงได้อะมันจะเก่งกว่าตัว เอส พี เออ มันจะเก่งกว่าตัว เอส พี เลย เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาใช้ตัว เอส พี แค่ตัว สอง ตัว ไม่เหมือนแบบแต่ก่อนที่ใช้ สามตัวเลย
死を恐れぬ者こそ
เพราะฉะนั้นถ้า เจ็ดสิบ ปลดล็อกอัพดาวแดงได้มันจะมี
勝利をつかむ。
skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาใหม่ ซึ่งตัวแม่งก็เก่งอยู่แล้วไง เออ ถ้าอัพดาวแดงได้ผมว่าเก่งกว่า เอส พี แบบเยอะเลย เพราะฉะนั้น
内定肝心
ก็เรียกได้ว่า ควรทำนะเก่งมาก
一片の悔いはない。
เก่งเหี้ยๆ ผมบอกเลยว่าทีมจกก๊กนี่คือเก่งแบบเลอะเทอะเลยอ่ะ
肝心のこ。
ผมลองเล่นจกก๊กอ่ะ กับทีมปัจจุบันที่ผมเล่นก็คือทีมจิวยี่อ่ากาเซียง แล้วก็ลกซุนเป็นทีมเผาไหม้พิษใช่ไหม ตัวแบกจริงๆก็คือจูล่งสายฟ้า <laughs> ของตีผมนะ เออ แล้วก็พิษไฟมันยังไม่แรงเว้ย มันยังไม่แรงเลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอแบบอัพตัวของจิวยี่สามดาว ลกซุนสามดาว กาเซียงสามดาวก่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบมีพิษมีเผาเยอะๆ แล้วก็หาอาวุธเทพธนูมาใส่ เพราะว่าอาวุธเทพธนูคือมันทำให้เผาไหม้ได้ อาจจะต้องรอเล่น นานหน่อย แต่ว่าเหตุผลหลักๆที่ผมไม่ได้อยากเล่นทีมเนี้ย เพราะว่าคุณเดโบเขาเล่นแล้วใช่ไหม แล้วเขาอัพตันน่ะ ถ้าผมไปเล่นทีมเดียวกันก็คือ มันก็เหมือนเดิมไม่ได้รีวิวทีมอื่นไง ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเล่นทีมเผาไหม้แล้วกัน ตอนแรกว่าจะไปลิโป้สายสะท้อนนะ โอ้กูเจอไอตัวจูล่งเข้าไปกูกูย้ายเลย <laughs> กูย้ายเลยครับ แม่งเอ้ย บอกเลยว่าเต็มข้อนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ